สวัสดีค่ะ พบกับหมวยไพ่ทองอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตดวงเดือนกรกฎาคมกันสำหรับชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดวันที่ 14 มีนาคมจนถึงวันที่ 12 เดือนเมษายนนั่นเองนะคะ ในรอบเดือนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่แบบหมวยใกล้จะไปคลอดแล้วแหละมันเป็นเดือน 9 แล้วหมวยก็เลยตัวใหญ่ขึ้นไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจ แต่ถือว่าเป็นโชคดีของคุณนะที่ได้มาเจอหมวยก่อนที่จะไปคลอดนั่นเองเพราะหมวยอยากจะมาอัปเดตดวงเดือนกรกฎาให้กับลูกเพจหรือว่าแฟนเพจของหมวยโกการ์ดได้ฟังกันจริงๆนะว่าในเรื่องของเดือนความลงความรัก สุขภาพโชคลาภการเงินการงานเป็นยังไงมาเช็คดวงกันเลยกันดีกว่าสำหรับชาวราศีมีนนะคะโอเค สำหรับชาวราศีมีนอะไรโดดเด่นบ้างนะต้องมาดูนะ <laughs> ต้องมาดูกันนิดนึงนะคะว่าอะไรที่โดดเด่นเท่าที่ดูตอนนี้คือการเงินไม่แย่ การงานไม่แย่นะคะความรัก ไม่แย่นะคะ ถือว่าไม่แย่เนาะแต่ว่า ถือว่าโอเคนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะช่วงอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีหลายบททดสอบที่ทำให้ชาวราศีมีนต้องได้ทดสอบบางทีเนี่ยอาจจะมีเรื่องหยุมหยิมจากคนภายนอกที่ทำให้เรารู้สึกรำคาญใจก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การติฉินนินทาการพูดลับหลังที่มันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรเงี้ยแต่ดูเหมือนว่าคุณไม่ได้แคร์เพราะว่าคุณสตรองพออะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็ถือว่าผ่านมาได้เนาะต่อมานะคะถ้าพูดถึงเรื่องการเงินเนี่ยเข้าหาคนเยอะๆนิดนึงนะคะเพราะว่าคนเหล่านี้อาจจะทำให้คุณมีเงินที่มั่นคงมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยถ้าถามเรื่องของเงินมีโอกาสที่จะได้เงินนะคะถ้าสมมติคุณอยากจะยืมเงินใครคุณได้เงินแน่นอนนะคะถ้าคุณเข้าหาผู้ใหญ่หรือเข้าหาเพื่อนหรือเข้าหาวงสังคมคุณก็จะได้เงินหรือคนเหล่านี้จะทำให้คุณมีเงินที่มั่นคงมากขึ้นดังนั้นการเข้าหาสังคมในช่วงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญของชาวราศีมีนมากนะคะพยายามอย่าโดดเดี่ยวพยายามอย่าอยู่คนเดียวหรือทำอะไรคนเดียวเพราะมันจะไม่สำเร็จคุณจะสำเร็จเพราะมีคนมาคอยช่วยนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องของการงานนะคะมีความกดดันนะคะมีความกดดันแต่คุณก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนทัศนคติให้มีไฟในการทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะโดยที่คุณเนี่ยจะทำงานอย่างมีความสุขทำมันไปเรื่อยๆไม่ได้โดดเด่นไม่ได้เติบโตในหน้าที่การงานหรือว่าไม่ได้ มีตำแหน่งที่สูงขึ้นคุณก็ไม่ได้ซีเรียสแต่คุณขอให้ทำงานมีความสุขก็เพียงพอซึ่งชาวราศีมีนในช่วงนี้มีความสามารถในช่วงในเรื่องนี้มากค่ะอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ไม่มีความสุขสลัดทิ้งอะไรที่มีความสุขก็ทำอะไรอย่างนี้ค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคมากการงานมันไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะคะถ้าเทียบกับการเงินการเงินดีกว่าแต่การงานมันก็ยังเป็นไพ่ที่สวยงามอยู่ดีนะคะดังนั้นเนี่ยเพื่อนร่วมงานก็สามารถที่จะช่วยให้คุณเนี่ยทำงานอย่างมีความสุขได้เช่นกัน สำหรับความรักนะคะหมวยบอกได้เลยใครที่รอเจ้าตัวน้อยนะคะมีโอกาสที่จะได้ตัวน้อยตามใจที่คุณหวังเอาไว้นั่นเองนะคะปกติมี2ตอนนี้มี3แล้วก็แสดงว่าคุณอาจจะได้ตัวน้อยที่เป็นผู้ชายด้วยนะอะไรอย่างนี้นะคะอาจจะมีลูกนั่นเองนะคะหรือถ้าหากว่าคุณไม่คิดว่าจะมีลูกเนี่ยมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องเพิ่มเติมซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่มในบ้านหรือซื้อทรัพย์สินเพิ่มที่บ้านนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่โสดนะคะโสดแต่ยังมีคนคุยเนี่ยก็บอกได้เลยว่ามีทิศทางที่จะเป็นไปได้ว่าคุณเนี่ยจะเลือกที่จะคบกับเขานั่นแหละนะคะเลือกที่จะคบกับเขาให้ชัดเจนแต่บอกได้เลยว่าคนที่คบกับคุณเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้แบบ เขาจะเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ <laughs> อาจจะใส่ใจในเรื่องของหน้าที่การงานเหมือนกันดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องของหน้าที่การงานตรงจุดนี้เนี่ยนะคะก็จะทำให้คุณอาจจะต้องคิดมากนิดนึงว่าเอ๊ะเขารักคุณหรือเปล่าหรือว่าเขาใส่ใจในงานเกินไปหรือเปล่าเขาลืมคุณไปแล้วหรือยังอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาไม่ได้ลืมแต่เพียงแค่เขาเป็นคนโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนั่นเองนะคะสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะก็มีโอกาสที่จะได้เจอใครสักคนนั่นแหละเข้ามาเหมือนกันนะคะไม่ได้ตรงสเปคแต่เป็นคนเก่งนะคะก็ลองดูแล้วกันว่าคุณจะเปิดใจได้แค่ไหนเนาะ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพนะคะไม่มีอะไรน่ากังวลแต่สำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าต้องระวังอย่าอยู่ด้วยตัวคนเดียวตลอดเวลานะคะมีเรื่องไม่สบายใจหาที่พึ่งนะคะอย่าคิดอะไรเองไปคนเดียวหรือไปหาคุณหมอก็ยังเป็นไปได้นะคะถ้าหากว่าคุณมีอาการหงุดหงิดอาการอารมณ์ฉุนเฉียวในช่วงนี้ก็พยายามระงับสติอารมณ์ให้ดีแล้วกันนะคะก็ไม่มีอะไรเรื่องของสุขภาพแค่เรื่องของอารมณ์แค่นั้นนะคะถามเรื่องของโชคลาภนะคะบอกได้เลยว่าโชคลาภเนี่ย ไม่ค่อยโดดเด่นนะคะก็เรื่องของการเดินทางจะเป็นในลักษณะของทุกขลาภถ้าเสียอะไรไปจะได้อะไรมาอะไรเงี้ยเป็นต้นเป็นการแลกเปลี่ยนนะคะดังนั้นถ้าต้องเสียแล้วต้องเจ็บตัวก็เลือกที่จะไม่ต้องเสียดีกว่านะคะโชคลาภเอาไว้ก่อนเอาให้ตัวเองมีความสุขเอาให้ตัวเองสุขภาพแข็งแรงก็เพียงพอนะคะอย่าเสียเลยเนาะโอเคสิ่งที่โดดเด่นของชาวราศีมีนตอนนี้ก็บอกได้เลยนะคะว่าเรื่องของความรักใครอยากมีลูกสมหวังแน่นอนนะคะก็มองอย่างนั้นเรื่องของการเงินก็ค่อนข้างโอเคเรื่องของสุขภาพก็ไม่มีอะไรน่ากังวลดังนั้นชาวราศีมีนเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องมาลองดูกันอีกทีนึงนะคะว่า ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถมาจองคิวดูกับหมวยได้แต่ว่าหมวยจะสามารถดูดวงได้หลังจากเดือนกันยายนไปแล้วนะคะเพราะว่าช่วงเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมขออนุญาตไปโฟกัสที่ลูกก่อนละกันเนาะแต่สำหรับใครที่อยากที่จะดูคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับเรื่องดวงสามารถเข้าไป add หมวยได้เลยนะคะหมวยโกการ์ดหรือว่า add หมวยโกการ์ดใน Line แอดนะคะถ้าเป็น Line แอดต้องมีแอดด้วยนะคะเพราะว่าถ้าใส่แค่หมวยโกการ์ดเฉยๆบางทีหมวยจะไม่ได้ตอบเนาะโอเคสำหรับวันนี้หมวยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันค่ะสวัสดีค่ะ